สบายดีหมู่เพื่อนเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เค พี พี Channel เนาะ มื้อนี้สิมาเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับรถเนาะ ซ่อมรถ นี่แหละ Honda Click หนึ่งร้อยสิบ เนาะ อาการก็คือสตาร์ทบ่ติดเนาะ ไดตายเนาะ ไดสตาร์ทตายเนาะ บ่แม่นไดสตาร์ทตายอย่างเดียวเนาะ อันนี้เนาะ เราเปลี่ยนไดลูกใหม่เนาะ ตัวนี้ก็ตายจริงๆอีหลีเนาะ อืม เราจ้ำไฟแบตเตอรี่มึงเลยเนาะ ต่อตรงมึงเลยบ่บ่ติดเนาะ ตายอีหลี และก็ผลที่ตามมาก็คือ ไฟบ่มาอีกเนาะ ไฟบ่มาอีก ไฟตัวนี้เนาะ ไฟสตาร์ทนี่บ่มาเนาะ สตาร์ทนี่ก็บ่ติดเนาะ นี่เนาะ สตาร์ทบ่ติด กล่องก็เอาว่ากล่องมาลองก็สองกล่องสามกล่องเนาะ กล่องกล่องที่เอามาลองเนาะ นึก อ่า หาเหตุผลบ่เจอเนาะ อันนี้สิมาเฮ็ดคลิปเก็บให้เอาไว้เบิ่งเนาะ สำหรับเจ้าของเองนะย้านลืมเนาะ อันนี้กล่องกล่องกล่องของแท้เนาะ กล่องมือสองเนาะ ที่เราซื้อมาเปลี่ยนเนาะ เกี่ยวกับระบบไฟเนาะรถคันนี้เนาะ ไดสตาร์ทแล้วมันลามเกี่ยวกับระบบไฟต่อเนาะ ระบบไฟนี่เนาะ นี่เนาะเราสิมาลุก อ่า ขั้นตอนท้ายให้เบิ่งเนาะ หลังจากเราเปลี่ยนไดสตาร์ทแล้วเนาะ สตาร์ทบ่ได้เนาะ สายไฟก็ตัดขาดไปเลยเนาะอันนี้เนาะ สตาร์ทก็บ่ได้เนาะ อันนี้เราก็เอามาเปลี่ยนใหม่เบิดเนาะ อันแผงชาร์จเนาะ ไฟก็ยังใหม่เนาะ รีเลย์นี่ก็บ่ได้เสียเนาะ จ้ำเบิ่งบ่ได้เสียเนาะ ยังใช้ได้เนาะ ฟิวส์ก็บ่ขาดเนาะ แต่ว่าไฟบ่มีในระบบเนาะ ไฟบ่ขึ้นเนาะ มารื้อสายไฟเนาะ สุดสายไฟเรารื้อไปเลยเนาะ งมตาแตกเลยบาดนี้ แต่สิบโมงสิบเอ็ดโมงพู้นเนาะ แต่สิบโมงจนค่ำแล้วเนาะ จนสิค่ำแล้ว นี่ เอารื้อไปเลยเนาะ สุด แกะไปเลย เบิ่งสาย สายนี่ขาดบ่ หรือว่าชำรุดบ่ ช็อตบ่ อยู่หม้องใดบ่ เราบ่มีมิเตอร์วัดเนาะ เราแกะเลยแหละ แกะเบิดนี่พันใหม่เนาะ พันใหม่เอาเข้าใหม่เนาะ หาจนเมื่อยเนาะ ไฟก็บ่ออกหัวเทียนอีก บัดนี้เราจ้ำตรง สตาร์ท อ่า จ้ำตรงจากรีเลย์ตัวนี้เนาะ เอาไฟจ้ำเนาะ ให้เปิดสวิตช์อันนี้ให้ให้มันทำงานเนาะ ว่า ว่ามันสิมีไฟจากไฟหัวเทียนมีออกบ่ไฟจากจากคอยสตาร์ทนี่มันมีมาบ่เท่านั้นเนี่ยจากคอยตัวนี้เนี่ยคอยจุดหัวเทียนน่ะปรากฏว่ามันบ่มีเนาะอีกงมตาแตกอีกนี่เนาะไฟตัวนี้บ่มีเนาะนี่เนาะไฟรีเลย์ก็บ่ออกเนาะว่าเอามาไล่เบิ่งสายไฟเนาะมาไล่เบิ่งใหม่มาไล่เบิ่งใหม่เนาะไล่ไล่เบิ่งใหม่เนาะจนว่าเจอสาเหตุตรงๆเนาะที่เฮ็ดให้มันรีเลย์บ่ทำงานเนาะรีเลย์บ่ทำงานแล้วก็ไฟก็บ่จ่ายไฟคอยหัวเทียนก็บ่ออกหัวเทียนหัวเทียนเนาะสรุปว่าสายไฟขาดเนาะสายไฟขาดเนาะขาดแต่แค่นี้แหละเอามือโยกๆเบิ่งเลยมีไฟออกมาแล้วสตาร์ทได้แล้วมีไฟออกหัวเทียนเนาะไฟคอยออกมีไฟคอยออกไฟคอยหัวเทียนออกเนาะไฟคอยสตาร์ทนี่มีออกเนาะมีออกหัวเทียนแล้วก็ติดสามารถติดเครื่องได้เนาะสายไฟขาดขาดในเนาะขาดตามขั้วเนาะนี่แหละขาดตามขั้วเลยขาดในขั้วเนาะซึ่งจะเป็นเส้นนี้หรือหรืออีกหรืออีกว่ามีหลายเส้นเนาะเส้นนี้แหละเนาะขาดเส้นนี้แหละอันนี้ก็เป็นบทเรียนอีกอย่างหนึ่งเนาะบ่เคยเจอสองรอบรถคันนี้เนาะเป็นระบบไฟเบิดเนาะเป็นแล้วเป็นลามเฮ็ดให้ปวดหัวและแก้ปัญหายากสุดเนาะเรื่องระบบไฟเนาะคันบ่มีมิเตอร์วัดเบิ่งอันแต่ละสายเส้นเส้นเส้นไฟว่ามันขาดเนาะขาดขาดในเนาะถือว่าเป็นประสบการณ์อีกอย่างหนึ่งเนาะเกี่ยวกับระบบไฟรถคันนี้เนาะเจอสองอย่างสามอย่างเนาะไฟบ่ออกหัวเทียนแล้วก็กดสตาร์ทบ่ได้เนาะแล้วก็ไดสตาร์ทพังเนาะเริ่มแรกก็คือไดสตาร์ทพังเนาะกดกดเอ่อสตาร์ทแล้วบ่ติดเนาะอ่ารีเลย์ก็ทำงานเนาะแป๊กแป๊กแป๊กเนาะอ่าบัดนี้เรามาเปลี่ยนเปลี่ยนแล้วมาลามแล้วมาลามแล้วบัดนี้กดสตาร์ทก็บ่ได้เนาะรีเลย์ก็บ่ทำงานบัดนี้ไฟบ่ออกหัวเทียนบัดนี้ได้รื้อเบิดเลยเนาะบัดนี้ทีแรกว่าหมูๆเนาะเปลี่ยนเปลี่ยนอันไดสตาร์ทก็จบเลยเนาะแต่นี่มันบ่หมูบัดนี้เปลี่ยนไดสตาร์ทตัวนี้ก็จบเลยเนาะมันบ่หมูเฮ็ดให้ปวดหัวเนาะรถคันนี้เนาะเกี่ยวกับระบบไฟนี่เป็นยากสุดรถคันนี้สำหรับอันอันอันนี้ก็บ่แม่นเก่งฝึกหัดเนาะในกรณีศึกษาเนาะถือว่าเป็นแนวทางเนาะอันนี้ก็เฮ็ดไว้เบิ่งเนาะย้านลืม กดสตาร์ทบ่ติดเนาะ กดสตาร์ทบ่ได้เนาะ บีบจั่งใดก็บ่บ่สตาร์ทเนาะ อืมเดี๋ยวนี้สามารถอ่าสตาร์ทได้แล้วเนาะ เดี๋ยวเบิ่งสิสตาร์ทลองเบิ่งก่อน ว่ามันยังยังอันนั้นอยู่บ่ นี่เนาะ สตาร์ทได้เนาะ นี่เนาะไฟเนาะ ไฟบ่แรงเนาะ นี่ เอ่อที่แรกเราบ่มีไฟเนาะ เดี๋ยวสิจ้ำเบิ่ง นะ บ่มีบ่มี ยัดเข้าไปโลด เออ นี่เนาะ เดี๋ยวนี้ติดได้แล้วเนาะ สายหม้องนี้ขาดเนาะขาดหักในเนาะเดี๋ยวสิมาทำการแก้ไขเนาะ เนาะตัวนี้ติดได้แล้ว ตอนเรารื้อเราเฮ็ดเราบ่บ่ได้ถ่ายเบิ่งเนาะถือว่ายุ่งยากหลายเนาะทีนี้เรา เราเฮ็ดแล้วแล้วเนาะเราสิมาบอกปัญหาเนาะ หนึ่งจุดนี้เนาะมันหักเนาะอันสายไฟหักในเนาะขาดในเนาะ อันสองคือ ตัวนี้ รีเลย์สตาร์ทบ่ทำงานเนาะ อันตัวสามคือ ไฟบ่ออกคอยบ่เทียนเนาะบ่มีไฟออกแล้วบัดนี้ แม่นบ่หรือว่ามั่วบ่ สี่คือไดเนาะโอ้เบื้องต้นนี่คือไดสตาร์ทบ่ทำงานเนาะ ตัวนี้ จบเนาะหรือว่าเอ่อจบคลิปเนาะ พอส่ำนี้เนาะ สำหรับการซ่อมรถ
โอ้